ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องผมทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบามีหนูยานช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ว่าสิแวะร้านค้าว่างหันกับมีแตาผู้เปียกกาแฟไฟหลายหัวพี่น้องย่านอดใจน้ำเพิ่นบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะแนวเจ้าของออกเราออกเกือไป สิพาพี่พาน้องไปยามบ่วงพี่น้องผม คำว่ายามบ่วงก็บ่แน่ใจดอกมัน อีพีแรกนี่มันหลุด แต่ว่ามีของใจน่ะนะว่ามันหลุดได้จังไดน่ะนะ ต้องไปเบิ่ง คือผาดมองได้อยู่บ่วะ บ่แน่ใจเลยพี่น้องผมเอ้า ว่าผุดภาพถ้าเพลงไปลุยไปชมไปเชียร์กันเลยพี่น้องผม คือมันค่าใจกันอีหยังสังเกตว่าขันบ้ามีค่าใจนี่ ตะเว้นก็บ่ทันขึ้นดอกพี่น้องผม บรรยากาศทางยโสธรเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศทางยโสธรของเฮาพี่น้องผม บรรยากาศดีดียามมื้อเช้ามีหมอกแล้วเด้อมื้อนี้พี่น้อง หมองเฮาสิไปกันพุ่นละคันจานปองบ่ลักไปเบิ่งก่อน ว่ามีว่าท่านมีผู้ใดไปเบิ่งดอกพี่น้องผม ครับตะเวนห้วยขึ้นแล้วบ่เย็น ตะเวนเฮาพี่น้องผมแอมแซมขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย เอา นี่ล่ะจังน้อยก็อุดมไปด้วยอ่าเขาสิปั้นเขาปั้นน้ำส่วน เขาน้ำสร้างปลามื้อเด้อว่ามีสิบ้านมื้ออื่นสิพาพี่พาน้องเฮ็ดหน้าเราได้บาดนี่ พาพี่พาน้องเฮ็ดหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ไป ไปให้จอบไปให้สุด ไม้ใดที่บ้าวมีบ่ไอ้นี่อันนี้ เออ มันแปลกใจว่ามันหลุดได้จังใดนั่นแม่พี่น้องดึงบ่วงขึ้นจังใดมันจังหลุด ก็มันทั้งที่ที่มันดิ้นปานนั้น คือมันบางครั้งมันเป็นสิ่งที่เฮาบ่อยากเชื่อน่ะนะเฮาก็บ่เชื่อเนาะพี่น้องเนาะ ไปโอ้ ไปลุยกันพี่น้องผม อยากเห็นร่องรอย กวางเขามันก็แตกดีน่ะนะ เดี๋ยวเตรียมเขาไปอ้อยน้ำพี่น้องผม อ่ะจอด yes เพิ่นว่านเขาว่านน้ำแล้วเฮาไปใส่บ่ได้ดอกพี่น้องผมทุกอนูทุกย่อมยา ไถหุดหน้าไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย อืม ปุ่นละเป้าไม้เฮาหนูขนแดงมันก็แล่นดีจานป่องว่าจังว่าบ้ามีว่าสิโค้งไว้ด้วยบ่วงนะนะก็สิมาเบิ่งบ่วงไปนํ ไปครับพี่น้องผม ไปรุ่มไปชมไปเชียร์กันมื้ออื่นพาพี่พาน้องบ้านเขากินข้าวปลาอยู่ทงอยู่หน้าแซ่บๆเอ๊ะ บ้าวมีว่าแม่นเห็นบ้าวสิวะ เจ็บอยู่นะเห็ดอันนี้นี่ นี่ มันสิกินได้อยู่นั่นแหละบ้าวมีคิดว่า เนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ้าวสิวะอยู่แต่ว่าบ้าวมีก็ว่าสิเป็นเห็ดประมาณนี้คันผู้ใดฮู้บอกได้นะครับเด้อว่าเห็ดอีหยังล่ะกินได้บ่บ้าวมีอยากฮู้อีหลี เพราะว่ามันเกิดเนี่ยอยู่นั่นนะพอสิได้อยากได้กินบ้าวมีว่า อีหยังล่ะนี่ โลนบ่ ยังใดยังโลน จงไว้มันสุกกินตัว ที่เฮาได้ตึกแหตึกใดไปแล้วนี่แหละพี่น้องบ้าวมีก็เห็น ล่องเห็นรอย สันดีเดี๋ยวนี้เลี้ยงของเลี้ยง แล้วว่ามันหลุดได้จังไดมันเป็นเรื่องเหลือเสียคักอยู่เด้ โอ้กระลอกกระลอก กระแตกระแต กระแตพี่น้องผมนั่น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 อยู่กับไผ่น่ะ นั่นกระแตบ่พี่น้อง นั่น ไปละ ไปละ มันอยู่ขวกขวก มันก็เกินไปเนาะ บ้ามีแย่งเบิ่งกองเขา อยู่หัน บ่เห็นเห็นกองเขาแตก สาปามานเพิ่น เจ้าว่าบ้ามีว่ามาเบิ่งบ่วง เห็นบ่วงสินี่ นี่พี่น้องบ่วง นี่บ่วง บ่วงใครจะเอ้ยบ่วงบ้ามี นี่นี่นี่ปักไว้นี่พี่น้อง ก็เลียเสียอยู่เด้ มันหลุดไปได้จังไดบ้ามีกับไอ้นี่อยู่เด้ นี่ หลังนี่ก็คืออยู่ดีอยู่ คันเลียนเป็นหยังมันคือสิบ่เลียนมาปีบ้า นี่เทียนหนูขนแดงมาพี่น้อง แต่เก่าเพราะว่าบ้ามีเคยดักอยู่นี่นี่ดักหนูขนแดงอยู่นี่เราเห็นตัวพร้อม แล้วพังการขวดนี่คิดว่ามันสิบ่แม่นหนูหน่อยนะนะพี่น้องผม เบิ่งหูแต่ละบ่องแต่ละบ่อนที่มันขวด ก็สิบ่ใหญ่ก็สิบ่น้อยนั่นแหละ เป็นงงๆคั่นดิบ้านเมื่อคืนบ้ามีมาแย่งอยู่นี่ นี่ นี่กองนี่ เขายังยั่งอยู่ เขายังยั่งอยู่พี่น้อง นี่ปุ่มนี่ แสดงว่าหนูสีตัวเดียวเดียวนี่คือพี่น้องว่าจังได ของอยู่บ่ นี่แหละครับย่ามนี่คือจังบ้ามีบอกเด้อครับเด้อหนูมันสีหาอยู่น้ำสาพี่น้อง สีอยู่น้ำสาน้ำกอไผ่ น้ำห้วยเท่าละอันนี้บ้ามีดัก เพื่อไว้ละพี่น้องผมนี่ เพื่อ กว่าเศษบ่วงจังสี่นี่สองสั้นเด้นี่นั่น เพื่ออีหยังพี่น้องกับหูเนาะครับเนาะเพื่ออีหยังพี่น้องกับหู เดี๋ยวบัดเทียมันฟุกทิมไว้นี่ก้อนจักสองมือ ปลาคา บ้ามีงงๆอย่างนี้ว่า มัน มันสิเป็นไปได้จังใด เจ้าว่าบ้ามีมันนำมาเบื้องบ่วงอีกนะนะคันแม่นมันมากอะ มันเหลียเสีย เดี๋ยวเข้าไปเบื้องไม้มันเลยที่เดี๋ยวเชี่ยวละบาดนี่เข้าไปเบื้องในไม้เลยว่า เอาพี่น้องผม ที่แม่นหนูหน่อยอยู่คิดว่า เฮ้ยมันสิมีตัวเดียวอยู่บ่พี่น้องว่าตัวเดียวขวดอยู่บ่นี่ ก้องเขาก็คือแตกดีอยู่ บ่วงก็คือไส้เหมาะอยู่ โคตรเสียดายเลย นี่นะกวางเขานี่มันแตกพี่น้องนี่ กวางเขาแตกดีดีพุ่น มีหอดก้อนขี้หนูนี่ไหมนั่นเปียกๆม่อนยอดอยู่นั่นพี่น้อง แต่ว่ามีงงทีเดียวเดี๋ยวนี้มัน ไปยังใดมาจังใด เฮ้อเอาพี่น้องผมเอาเอา อุ้ยมุนอุ้ยปุ้ยห้อย ก็ว่าอยู่ห้อยขนาดนี้มันก็สิหลุดได้เบิ้งร่องรอยพี่น้องเบิ้งร่องรอยพี่น้องผม เบิ้งร่องรอยพุ่นหูพุ่นหู พุ่นหู พุ่นหูพี่น้อง พุ่นหู นี่ร่องรอยขนาดนี้มันต้องเป็นหนูถึกเนาะพี่น้องเนาะนี่เทิงเคียเทิงใด บัดใดเทียลี่อยู่นี่บ่บ่บ่ติงบ่ปากบ่เว้านั่น ฉลาดแฮงพี่น้องหมูตัวนี้ นั่น นี่เพราะกระติงนี่ ต้องยอมรับ ใส่บ่วงอยู่ใส่วะ เห็นตัวใส่ดินอยู่ใส่ อุ้ย อุ้ย อุ้ยบักเอฟพี่น้องบักเอฟพี่น้องผม บักเอฟพี่น้องผม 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 โอ้ย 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 ออกยังไงวะอ่ะมันยังมีลักบ่วงเสืออยู่ว่ะพี่น้องโอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ ค่อยๆปลดดิพี่น้องนี่ขาดช่วยเลย ขาดช่วยเลย โอ้โห โอ้ โอ้ยเหยียบกัด อืม อืม ถอยมาถอยมา ถอยมา โอ้ บ่ได้ทรมานเลยพี่น้องเด้อ บ่ามีบ่ได้ทรมานสัตว์ มันก็สมตนสมตัวสมน้ำสมเนื้อเนาะพี่น้องเนาะ สมตนสมตัวสมน้ำสมเนื้อของเพิ่นนั่นแหละ โอ้ บ่ได้ทรมานสัตว์เด้อพี่น้องผู้ลงคนว่าเล่นก็มาหลายบ่ได้เล่นพี่น้องผมบ้ามีก็ ก็ตั้งใจมาเอาคักๆนี่แหละไผมาเอาหนูที่มาอยากให้มันขาดเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องผม สุดยอดจังหวะฝีมือแล้ว สุดยอดจังหวะฝีมือแล้วพี่น้องผม อุ้ยมุนอุ้ยปุ้ยอ่ะมันคือว่าติงมือขึ้นพี่น้องไม่นี่ แต่ว่าบ้ามีสีโค้งบ่วง ไว้ก้อนพี่น้อง ตื่นหรือเปล่าจานปอง มีผู้ใดมีผู้ใด เอา พูดคุยกัน เอา เอาพี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงาน อีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมผิดพลาดประการใดคำเว้าคำจากีฬาท่าทางที่บ่สุภาพที่เว้าไปบ้ามีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เอา โฆษณากันลงหน่อยลงเด้อพี่น้องเด้อ โฆษณากันลงหน่อยลงพี่น้องผม บ้ามีลงหน่อยลงให้อ่า ให้พี่น้องได้เต็มอิ่มกันกับคลิปของเฮาโดยที่บ่มีควายมีโฆษณาขันกลางปานใดเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกคนที่เบิ่งที่ใดกันล่ะพี่น้องผม เอา พอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ผิดพลาดประการใดคำเว้าคำจากิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่เว้าไปบ้ามีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผม